มาละ Murder อี พี ที่สอง ที่ทุกคนรอคอย มาถึงใน อี พี นี่คือ อี พี ที่สอง ในการทำแบบ Murder Mystery ทู ห่างหายกันไปนานมาก ก็มีอีเวนต์คริสต์มาสมานะครับ อ๋อ ลืม สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมีการทำ อี พี ที่สอง ใน Murder Mystery ทู นะครับ ก็ นี่เลย ชาซิกเกอร์ก็ได้มาแล้วเนี่ย ของก็ไปสุ่มมาเรียบร้อยเนี่ย พวกเนี้ย สุ่มมาแล้ว เนี่ย พวกเนี้ยก็ทำมาหมดแล้ว โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟาร์มตังนะครับ ผมไปฟาร์มนอกรอบมาแล้วแหละ เดี๋ยวเนี่ย ประมาณเนี้ย ผมมีหกร้อยสิบ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟาร์มกันนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย workshop workshop ทำไมไปโหวตทำไมไปโหวตอันนั้นกันเนี่ย ผมเอาสัตว์เลี้ยงออกก่อน ผมเป็น innocent โอเค เดี๋ยวจะส่อง murder โอเค เอ้ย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 นายหรือเปล่า นาย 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 ใช่นายหรือเปล่า ใช่นายหรือเปล่า ถ้าเราได้ปืนเดี๋ยวเรายิงนะ อืม เดี๋ยวฆ่าไปก่อน เอ่อ อยู่ไหนกันเนี่ย เอ้ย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  รู้แล้วว่าใครเป็น รู้แล้วว่าใคร รู้แล้ว รู้แล้วว่าใคร รู้แล้วว่าใคร อย่านะ อย่านะ เก็บปืนก่อน เหมือนได้ยินเสียงปืนอยู่แถวนี้ เอ้ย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  ว้าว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  เอ้ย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  อย่านะ อย่านะ จุกจุก โอ้โห ตาย โธ่ เดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อน เฮ้ย อันนี้มันก็หนึ่งขีดแล้วไม่ลดดีกว่า ไม่งั้นไม่ได้ยินเสียงนี่ มา เรามาดูกันต่อว่าทำอะไรกันอยู่ มิสเตอร์ชินสตาร์ อันนี้ก็เป็นโปรไฟล์ของคน เดี๋ยวผม เราจะลองเสกมั่วๆดู เฮ้ย โอ้ ของก็ดีอยู่แต่ว่าไม่มีโคม่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยนายอำเภอยิงให้โดนนายอำเภอยิงให้โดน นายอำเภอสู้สู้นายอำเภอสู้สู้ นายอำเภอสู้สู้ เอ้ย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  นี่ละมูลมือถือใช่ไหมเนี่ยนายอำเภอ เออ โอเค เดี๋ยวไปรอบต่อไปกันเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปรอบต่อไปกันเลยนะครับถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์ วัน วี วัน นะครับ คลิปนี้ไลค์ห้าครับ ขอห้าไลค์เดี๋ยวทำ วัน วี วัน ให้นะครับก็ถ้า murder คนคนถ้า murder แบบรุ่งนะครับก็จะแบบทำแบบ คอนเทนต์ วัน วี วัน เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ใครใคร ฝาก follow profile ผมด้วยล่ะเดี๋ยวจะแจกสัตว์เลี้ยงใน Pet Simulator ฟรีทักมาเร็วเท่าไหร่ยิ่งได้เร็วเท่านั้นนะครับ ไม่แต่ต้อง follow สองแอคของผมนะผมแปะลิงก์ไว้ใน description แล้วก็ไปกดกด follow ได้เลยนะ โอเค ต่อ เป็นอะไรเนี่ยนงเซนอีกละ มีเพิ่มโชคไหม อยากได้เพิ่มโชคเหลือเกิน เออทุกคนตอนนี้มันซื้อ Headless Horseman อะ Horseman ไม่ได้แล้วนะที่มันเป็นตัวที่มันแบบไม่มีหัวตัวนั้นผมอยากได้แต่ Robux ไม่พอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 ว้าวว้าว สแกนสแกน โอเคหวังว่าจะไม่มีอีท เฮ้ยแต่ผมชอบทหารนี้นะธนาคารมันแบบเหมือนจริงแต่ถ้าเอาคอมมาไว้ตรงนี้มันจะเหมือนจริงกว่า เออเฮ้ย ขอขโมยเหอะขอลอง เอิม ว้าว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  ว้าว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  ขอปรบมือในความไม่มี ไอ คิว เอออ้า ฮ่าฮ่า เย้ อ้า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  ต่อเลย คนนั้นอยู่ไหน คนนั้นอยู่ไหน อ้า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  อ้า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  ฮะอะไรนะ แชทอะไรเมื่อกี้ I must shoot innocent person because you should block me <laughs> งำงำว้าวว้าวว้าวเย้ได้เป็นนายอำเภอด้วยชาสติกเกอร์รอบที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะลองแอบตรงนี้ดู ว้าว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 เอ้ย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 
Evil Empire, laughing all the way to the bank.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Oh, it's too early for this shit.
อืมใครเป็นใครเป็น ว้าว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 เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน มีเมอร์ไหนใจ ได้แปะ พี่ครับพี่บอกทำไมครับ อะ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 ไรเหรอแชทอะไร โอเค เฮ้ย hotel ขอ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  hotel ฉากใหม่สวยนะทุกคนเนี่ย นะหมด innocent อีกละ ขอเป็น murder บ้างได้ไหมเซียน murder โอเค เอ้ย Sheriff me I am murderer ผมว่าไม่ใช่คนนี้แน่นอนคนนี้ คนนี้ปั่นหลายรอบละ โอเค <laughs> ว่าแล้วครับ พี่ พี่ ขอบคุณมาก เอ้ย พี่อย่าหยิบได้ไหม โธ่โห พี่ อย่าหยิบได้ไหม ผมจะหยิบ โธ่ โธ่ เดี๋ยวดูสิ ขอให้นายตาย นายไม่เชื่อฟังเรา ว้าว ตอนนี้อีกเสี้ยววินาที murder อาจจะโดนฆ่า อ่ะยัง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 โอเคค่ะ ตั้ง เย้ แต่ตรงนี้ไม่เห็นเนียนเลย เอ้ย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  นี่ อย่าให้ murder ชนะได้ไหม ดูแค่ murder ก็หน้าเหมือนคุณป้าแล้วดู <laughs> ทำไปทำไปปกคลิปเลยดีไหมเนี่ย พี่ครับ ขอทำเป็นปกคลิปหน่อย แล้วขอดูหน่อย cap ทันไหม ขอดูหน่อย cap ทันไหม โหคน screenshot เยอะมาก โอ๊ย ไม่ทัน โอเค ว้าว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  โอเค เดี๋ยวเริ่มตาต่อไปเลย โอเค น้อยไฟกับรูนนะ โอ้โห Swirly X อันนี้ Swirly X อืมโอเคเดี๋ยวฆ่าเลย โอเคเตรียมฆ่าในอำเภอ เขารู้ว่านายอยู่ตรงนี้ โอเค เฮ้ย เหมือนเห็นนาย วิ่งออกมาจากล่าง ปืนอยู่ในปืน คนนั้น โธ่ตายอีกแล้วอ่ะ โธ่ อู้เวอร์ชัล ฟอร์ดไหน ขอดู value สิ เสีย เอาเทรดโบรกอีก โอ้ เนี่ย เอ่มถ้า ถ้าเป็น โอ้เก้าห้าเก้าห้า แล้วถ้าเป็นอันนั้นล่ะ Clockwork กับ Hand Clockwork เก้าสามโห แล้ว Handsaw Handsaw ผม search ในนี้สิ Handsaw หกสิบสาม ก็ได้อยู่นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะครับทุกคน roblox dot com โอเคเข้ามาในนี้ละ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนเซิร์ฟ ใครอยากให้ทำคอนเทนต์ วัน วี วัน คลิปนี้ ห้า ไลค์เท่านั้นนะครับ Subscribe คลิปครั้งที่แล้ว Subscribe สามสิบห้า แล้ว ขอไลค์ให้ครบ สิบ ไลค์ Story มาแน่นอน โอเค เดี๋ยวพวกเรา อ๋อ ว่างๆ เดี๋ยวจะสอนทำ ว่างๆ เดี๋ยวสอนแบบทำเรือเครื่องบินของผมนะครับ ในเบียลโบนนะครับ ก็ ตอนนี้ยังไม่ว่าง <laughs> ตอนนี้ยังไม่ว่าง เลย ฮีทโอ้แวลูกก็สูงอยู่นะ อืม โอเค เฮ้ย สเลด ไม่เคยเห็นอะ มิสซิลี่คีก็มี Snowflake Snowflake สามสิบสองแล้วถ้าเป็น Ice Dragon Ice Dragon สามสิบห้า มันก็ value เท่าเซีย อันนี้ผมใช้เป็น Murder Mystery ทู Value นะครับ ลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับ ไปเปิดดูได้นะครับ โอ้ อืม อืม อัน ครอบ คอลอบเคยมี value ที่สูงสูงหนึ่งหมื่น what หนึ่งหมื่นโคม่าเคนเดอร์เฟรมก็เยอะแล้ว คิตเต้น <laughs> you matter matter คืออะไร ผมไม่รู้จัก อืม อืม white ปกติ เอ่อทำไมกอลิคนเยอะอย่างนี้ครับ X X Shadow อ่อนๆ Shadow ไม่ค่อยคุ้มนะทุกคน อืม โอ้โห ของ แค่คนอย่างนี้ก็เยอะเลย ถ้าคนอย่างนี้มี เอ้ยปิดเสียงก่อน โอเค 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 เดี๋ยวเราจะ ไปส่องกันเลย เฮ้ย เหมือนจะมีโกส ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวตอนนี้เสร็จคลิปก็จะจบลงแล้วนะครับ เอ้ย murder Murder รู้เหรอว่าเป็นยูทูบเบอร์ ทำไมตามมาตลอด กดหก <laughs> เรารู้นะอย่า หนีก่อน โอเคเดี๋ยวขอแคปรูปไว้ก่อน โอเคเก็บตังค์ก่อน อ๋อทุกคนใครแต่งตัวอย่างนี้เหมือนผมเนี่ย สามารถซ่อนในด่านนี้ได้คือตรงนี้นะครับ ซึ่งผมเดาว่าค่อนข้างเนียนนะครับ ใครตัวเล็กกว่าผมเนี่ยซ่อนในนี้ได้ เนี่ยซ่อนอย่างเงี้ยทุกคนแค่นี้แหละ เนี่ยละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยแค่นี้แหละทุกคน แล้วก็เนียนละ Game over โอเคครับสำโอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ อี พี ที่สองใน Murder ก็ในที่สุดก็มาแล้วนะครับ ใครอยากให้ทำ วัน วี วัน ห้า ไลค์นะครับ value ที่ผมดูนะครับ อยู่ใน description เลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ like share subscribe นะครับ ก็ ถ้าคลิปอันนั้นนะครับ ที่เป็น แปดสิบ วิวอะครับ ลุ่งสุด ลุ่งแล้วก็แบบได้ สิบ ไลค์เนี่ย สตอรี่มาแน่นอนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ